สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาชวนคุยกันเรื่องสภามัคคุเทศก์นะครับ ก็มีหลายคนรอฟังว่า สภามัคคุเทศก์เป็นยังไง ซึ่ง โดยหลักการแล้วเนี่ย สภามัคคุเทศก์เหมือนจะดี นะครับ แต่ต้องมาดูรายละเอียดว่าถ้า มีสภามัคคุเทศก์แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นตามมา ในเรื่องแรกจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าสิ่งที่เรียกว่าสภามัคคุเทศก์นั้นเนี่ย เรามักจะนึกถึงคำว่าสภาวิชาชีพ นะครับ แต่นักกฎหมายหลายๆท่าน บรรดาผู้มีความรู้ต่างๆได้ให้ความเห็น ตรงกันว่า อาชีพมัคคุเทศก์ยังไม่ใช่วิชาชีพ เพราะฉะนั้น มันจึงยัง จะพาให้ไปเป็นสภา วิชาชีพคงลำบาก เหตุผลคือ เพราะว่า ในความเป็นอาชีพมัคคุเทศก์เนี่ยมันไม่มี หลักสูตรการเรียนการสอนให้เป็น มัคคุเทศก์เป็นการเฉพาะ คือวิชามัคคุเทศก์เนี่ยมันไปแทรกตัวอยู่ใน ภาควิชาการท่องเที่ยวมีหน่วยกิตไม่เท่าไหร่ มันยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่าคณะมัคคุเทศก์หรือหลักสูตรมัคคุเทศก์เป็นการเฉพาะ ที่จะได้ใบประกาศใบปริญญา ที่ผมบอกว่าเป็นใบปริญญาของ สาขาวิชามัคคุเทศก์โดยตรง ซึ่งอันนี้ไม่มี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในประเด็นเรื่อง ความเป็นวิชาชีพเนี่ย มันคงจะไปไม่ได้ นะครับ แล้วถามว่าแล้วถ้าเป็นสภาที่ไม่ใช่สภาวิชาชีพไปได้ไหม คืออย่างนี้ ในความเป็นอาชีพมัคคุเทศก์เนี่ยมันจะมีคนที่เกี่ยวข้องอยู่ ที่เป็นมัคคุเทศก์ ที่ลงทะเบียนเอาไว้ ทำงานหรือไม่ทำงานก็แล้วแต่ ประมาณ 70,000 คนหมุนเวียนเข้าออก 70,000 คน เพราะนั้นสโคปมันค่อนข้างเล็ก เล็กมากนะครับ ก็ถ้าโดยประเด็นนี้ก็ไปลำบากอยู่ดี นะครับสองประเด็นนี้ก็ไม่น่าจะผ่านละ คราวนี้ ถามว่า เมื่อสมมุติว่าเราได้ สภามัคคุเทศก์มาแล้วเนี่ย เกิดมีสภามัคคุเทศก์ ที่มีกฎหมายรับรอง เป็นพระราชบัญญัติ ถามว่า ความเป็นสภามัคคุเทศก์จะต้อง เป็นเอกเทศ จะไม่มีหน่วยงานรัฐมาดูแล คำถามคือเราอยู่ได้ไหม โดยองค์ประกอบของความเป็นสภามัคคุเทศก์มันจะต้องมีค่าใช้จ่าย ค่าอาคารสถานที่ซึ่งจะต้อง สร้างขึ้นมาเอง อย่างเช่นสภาอื่นๆเช่นสภาทนายความ สภาวิชาชีพ การบัญชี สภาพยาบาลอะไรพวกนี้ แพทยสภา ล้วนจะต้องดูแลตัวเอง แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย มันจะมาจากไหนได้ ทางเดียวของค่าใช้จ่ายก็คือ การเก็บค่าสมาชิก ทุกวันนี้เนี่ยมัคคุเทศก์เสียเงินค่าต่อบัตรต่ออายุบัตรเพียงแค่200 บาท ต่อ5 ปีนะครับ200 บาทต่อ5 ปี ถามว่าถ้าเรามีสภามัคคุเทศก์ซึ่งจะต้อง จ่ายเงินกันเองในเรื่องทุกอย่าง200 บาทเนี่ยไม่พอแน่ๆผมคิดคร่าวๆว่าถ้าเรามีสภามัคคุเทศก์ อย่างน้อยเราต้องเสีย ค่า ต่อบัตรหรือทำบัตร อย่างน้อยก็ ไม่ต่ำกว่า ครั้งละ 3,000 บาท ถามว่าไหวไหม ผมบอกเลยผมไม่ไหว และไม่เห็นด้วย ทุกวันนี้ทำไม200 บาท ก็เพราะว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมด รัฐเป็นคนออก โดย กรมการท่องเที่ยว บุคลากรก็คือ บุคลากรของกรมการท่องเที่ยว เรามีหน้าที่แค่ไปต่อบัตรเสียเงินแค่200 บาท แล้วกรมการท่องเที่ยวก็ดูแลเรา แต่ถ้าเกิดว่าเรา มามีสภาของเราเอง คำว่ากรมการท่องเที่ยวจะแปลเป็นสภามัคคุเทศก์แล้วเราต้องดูแลตัวเอง จ่ายเงินกันเอง ไม่น่าจะไหวนะครับ อันนี้ก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะคัดค้านอย่างเต็มที่ คราวนี้มาดูเรื่อง สภามัคคุเทศก์ของมัคคุเทศก์ เราจะได้ มีโอกาสดูแลกันเอง ไอ้คำนี้สำคัญ คำว่าดูแลกันเองเนี่ยมันเป็นคำลวง ที่พาให้เราเนี่ยหลง นึกว่าการดูแลกันเองนั้นมันดีถามว่าถ้าจะดูแลกันเองเนี่ยไหวไหม ดูแลกันได้ไหมเราทำงานกันเป็นไหม และ จะมีใครยอมมาทำงานในสภาให้เราไหม ตอบเลยว่ายาก หายากจริงๆ เท่าที่ได้คุยกันมาเนี่ยไม่มีใครยอม เสียสละตัวเองมาทำงานให้กับ องค์กรที่ว่านี้ ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตาม เอาแค่ เข้ามาทำงานร่วมกับองค์กร หลักๆอย่างสมาคมต่างๆเนี่ยก็ยัง หาสมาชิกกัน ค่อนข้างยากมากจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แต่พอมาเป็นสภาเนี่ย เงินเดือนไม่มี มีแต่เบี้ยประชุม แต่เราจะต้องจ่ายเงินเดือนให้กับเจ้าหน้าที่ ประจำที่ทำงานในสภา ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายนะครับอันนี้ ก็เป็นเหตุผล ชัดๆที่ว่า ผมไม่เอากับสภานะครับ คราวนี้ณปัจจุบันเนี่ยที่เราอยู่กับกรมการท่องเที่ยว คืออาชีพมัคคุเทศก์มันไม่ใช่แค่ ออกใบอนุญาตให้เป็นมัคคุเทศก์มันจะมีการกำกับดูแลเพราะว่า มันมีเรื่องของการทำผิดกฎหมาย สภาเนี่ยมันเป็นองค์กร เอกชน จะให้ไปดูแลให้คุณให้โทษ มีบทลงโทษอันนี้มันลำบาก มันไปลำบากนะครับ ถ้ามัคคุเทศก์ทำผิดกฎหมายอะไรสักอย่างเนี่ย เราก็ต้องไปยืมมือคนอื่น มาดูแลตรงนี้ให้เรา มาถึงสภา แต่ปัจจุบันเนี่ย กรมการท่องเที่ยวเขาก็มีอำนาจในตัว เพราะเขาเป็นรัฐ เขาสามารถ เขาเรียกว่ามีกฎหมายกฎระเบียบในสภาพบังคับได้แต่สภามัคคุเทศก์มันไปไม่ได้ อย่างดีที่สุดก็แค่ออกอนุญาต ใบอนุญาตให้ถ้าทำผิดยึดใบอนุญาต แต่ความผิดเบื้องหลังจากนั้นเนี่ยสภามัคคุเทศก์มันคงทำไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นสภามัคคุเทศก์มันจะไม่มีสภาพบังคับ มันไปลำบากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นสภามัคคุเทศก์เนี่ย มัคคุเทศก์จะทำอะไรก็แค่ ทำผิดก็แค่โดนยึดบัตร แล้วก็อาจจะมีระเบียบให้มาทำบัตรใหม่ได้ ซึ่งถ้าแค่นั้นมันคงไม่พอที่จะกำกับและดูแลความเป็นมัคคุเทศก์นะครับ เอาละอันนี้คือสิ่งที่ค่อนข้างจะเป็น ด้าน negative ของ ความเป็นสภามัคคุเทศก์ซึ่งมันไปลำบากจริงๆผมเองเนี่ย ก็ เข้าไปอยู่ในกระบวนการจัดทำร่างพระราชบัญญัติตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ตะขิดตะขวงใจอยู่ว่า มันจะยังไง พอจบแล้วผมก็สรุปเลยว่ามันลำบาก คราวนี้มาดูขั้นตอน ในการที่จะได้มาซึ่งสภามัคคุเทศก์นะครับ การที่จะได้กฎหมาย แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีอยู่4ช่องทาง2ช่องทางแรกมันเป็นเรื่องของครม.กับรัฐมนตรีอันเราจะไม่พูดถึง อีก2ช่องทางก็คือ เราจะขอให้สส20 คน ลงชื่อเพื่อเสนอกฎหมาย อันนี้ง่ายหมายความว่าถ้ามีสส20 คนมาทำให้เรา อันนี้ง่าย แต่มันไม่ง่ายก็เพราะว่ามันจะไม่มีสสคนไหนยอมมาทำให้เรา เราได้ติดต่อไปทาง แทบจะทุกพรรคการเมือง ทั้งประชาธิปัตย์ทั้งสีส้มสีแดงสีน้ำเงิน ซึ่งทำกันมาแล้วนะครับ แต่ไม่มีพรรคไหนเลยที่ เอาด้วยกับเรา จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เขาก็บ่ายเบี่ยง จนกระทั่งเอาละมามีช่องทางสุดท้ายก็คือว่าประชาชนเข้าชื่อการเสนอกฎหมาย ก็ เรามีคนลงทะเบียนเป็นมัคคุเทศก์อยู่ 6-7 หมื่นคนหรือ 80,000 คน ประมาณนี้ ขอแค่10,000 คนเนี่ย ไม่น่ายาก คือทั้งที่ผมก็ไม่เห็นด้วยกับการมีสภาแต่ว่าก็ต้องดำเนินการไปตามกระบวนการที่ควรจะทำ ก็เอาละ ผมก็ได้ติดต่อไปทาง สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ขอเป็นผู้ริเริ่ม รวบรวมรายชื่อ 10,000 คน เพื่อเสนอกฎหมาย ทางเลขาสภาก็จัดการนำเรื่องนี้เข้าระบบ แล้วให้ ผม มาดำเนินการ ล่ารายชื่อให้ได้ 10,000 คน มีเวลา 1 ปีบวกครึ่งปี นะครับ1 ปีบวก 3 เดือน เท่ากับ 15 เดือน ปรากฏว่า 15 เดือนผ่านไป มีผู้เห็นด้วยและยินดีที่ลงชื่อ 300 คน 300 คนเท่านั้นนะครับ ก็เอาละในเมื่อมันได้แค่นี้ทุกอย่างมันก็จึงต้องจบ นะครับ เมื่อจบแล้ว ก็คือจบ หมายความว่า ในกลุ่มของอาชีพมัคคุเทศก์กันเองเนี่ย ก็ยังมีอีก ไม่น้อยที่ไม่เห็นด้วยที่จะให้มีสภามัคคุเทศก์ อันนี้ก็เข้าใจได้รวมทั้งผมเองด้วยนะครับ นี่คือเหตุผลนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบว่า ผมไม่เห็นด้วยกับการมีสภามัคคุเทศก์ ทั้งที่ ผมเองก็เป็น ส่วนหนึ่งในการร่าง กฎหมายฉบับนี้ โดยมีกรมการท่องเที่ยวเป็นเจ้าภาพดำเนินการ จนกระทั่งเราเนี่ยได้ร่างออกมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นตุ๊กตา เป็นตุ๊กตา ส่งร่างถ้าส่งร่างนี้เข้าสภาได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวสภาเขาก็จะ จัดการ แก้ไขข้อความ ให้มันรัดกุมแล้วก็เป็นไปตามที่ พวกเราต้องการ แต่ มันก็ไปไม่ถึงจุดนั้นจนได้นะครับก็เอาเป็นสรุปว่านี่คือเหตุผลทั้งหมดที่ผมไม่เห็นด้วย ขอยืนยันตรงนี้เลยว่าผมไม่เห็นด้วย ด้วยเหตุผลที่ว่าอย่างน้อยที่สุด มันมีกลุ่มมัคคุเทศก์ หลายกลุ่มที่ไม่เอาด้วย เพราะฉะนั้นการที่จะมีสภามัคคุเทศก์ จะต้องเป็นฉันทามติ ส่วนใหญ่ของผู้ที่เกี่ยวข้อง ในสภานั้น คือมัคคุเทศก์ถ้าตราบใดที่ยังมีคนไม่เห็นด้วยเป็นจำนวนมาก และมีคนที่ยินยอมลงชื่อเป็นจำนวนน้อยนิดแค่300คน เรื่องนี้ไปต่อไม่ได้ครับ ไม่ต้องพยายามแล้ว แล้วผมก็จะ ลุกขึ้นมาแสดงตัวคัดค้าน ทุกเวทีทุกที่ ที่มีโอกาส ขอบคุณครับ